ติดตามภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะสำหรับภูเขาไฟซากุราจิมะนะคะที่ญี่ปุ่นพ่นเถ้าถ่านออกมาต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วส่วนไฟป่าครั้งล่าสุดในยุโรปนะคะเกิดขึ้นที่พรมแดนระหว่างเช็กและเยอรมนีค่ะทำให้ท้องฟ้าเป็นสีแดงฉานเลยค่ะ เป็นคลิปที่ทางอาสาสมัครดับเพลิงที่อยู่ในรถดับเพลิงนะคะได้ถ่ายภาพให้เราได้เห็นถึงไฟป่าที่กำลังลุกไหม้บริเวณแนวต้นไม้หมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคเหนือของเช็กนะคะหลังจากที่ไฟป่าเริ่มขึ้นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนายเข้าควบคุมสถานการณ์แล้วประชาชนค่ะอย่างน้อยหนึ่งร้อยสี่สิบคนต้องถูกอพยพออกจากพื้นที่ซึ่งล่าสุดในวันนี้ไฟป่ายังคงลุกลามข้ามพรมแดนเข้าไปในเยอรมนีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นับเป็นไฟป่าที่รุนแรงล่าสุดเกิดขึ้นในยุโรปเพิ่งหลังจากที่ยุโรปเองเนี่ยก็เพิ่งเกิดไฟป่ารุนแรงในหลายประเทศในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จากยุโรปพาไปดูในพื้นที่ญี่ปุ่นค่ะ เหตุการณ์ภูเขาไฟซากุระจิมะเกิดปะทุพ่นเถ้าถ่านลาวาออกมาสำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นหรือ เจ เอ็ม เอ ยังคงประกาศเตือนภัยเป็นระดับสูงสุดระดับที่ห้านะคะเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคมก็คือเป็นวันที่สามแล้วขณะที่สื่อญี่ปุ่น เอ็น เอช เค รายงานว่าชาวญี่ปุ่นได้รับคำสั่งอพยพเพิ่มอีก ห้าสิบเอ็ด คนจากบ้านเรือน สามสิบสาม หลังในสองเมืองที่ตั้งอยู่ภายในรัศมี สาม กิโลเมตรจากปากปล่องภูเขาไฟ และปล่องโชวะของภูเขาไฟซากุระจิมะ เพิ่มเติมจากที่อพยพประชาชนไปแล้ว สามสิบสาม คนจาก ยี่สิบ หลังคาเรือนเข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิงและประชาชนอีกจำนวนหนึ่งค่ะที่ได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมในการอพยพ จะเข้าพักในสถานที่อื่นๆกันต่อไปด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวเย็นนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ